สัตว์อะไรห้ามอ่านหนังสือ
แกะ
เอาทำไมอ่ะ
มึงไม่เคยเข้าไปในร้านหนังสือเหรอเขาเขียนห้ามแกะอ่าน
อ่ะฮะ เอาถูก
เอา
หน่อย
ถามมา
ระหว่างเด็กสอบได้กับเด็กสอบตกครูจะรักเด็กคนไหนมากกว่ากัน
รักเด็กสอบได้
รักเด็กสอบตก
เพราะอะไร
ไม่เคยได้ยินคำนี้เหรอ
คำไหน
รักนะเด็กโง่ ปีอะไรสกปรกที่สุด
ปีชวดหนู
ปีโป้ตกดิน มันอะไรมีเจ็ดสี
มันคือสายลุง
มันไม่มีในโลกหรอกไอ้ควายหมากับคนต่อยกันใครชนะ
คนชนะ
หมาชนะ
หมาชนะไง
เพราะหมาหมัดเยอะ ผู้หญิงผู้ชายแต่งงานไปใหม่เดือนแรกมีรถเดือนที่สองมีบ้านเดือนที่สามมีอะไร
มีลูก
มีนาคม
มันจะมีนายังไง
มกรากุมภา
มีนา
โรงเรียนไหนสอนมกรากุมภาเมษาโง่จริงๆ
โง่มากมึงอะ
ยัง มึงทายกูก่อนสิ
ทายก่อนเลยหมอ
พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระแก้ผ้าอาบน้ำ
พระรามหนึ่ง พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามสองพระรามสาม
พระรามสี่พระรามห้าพระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามหกพระรามเจ็ดพระรามแปดพระรามเก้าพระราม10
พระราม11
มันอยู่ตรงไหน
กูสร้างเอง